Three, two, one.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้ราคาทองรอบบ่ายขยับขึ้นอีก 50 บาทนะครับ จากห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ ราคาทองนะครับ อยู่ที่บาทละ 32,650 บาทนะครับ น้ำหนัก 0.6 กรัมอยู่ที่ 1,610 บาทนะครับ ส่วนน้ำหนัก 1 กรัมอยู่ที่ 2,500 บาท น้ำหนัก 1 สลึงครึ่งนะครับ อยู่ที่ 4,510 บาท ส่วนน้ำหนัก 1 สลึงนะครับ อยู่ที่ 8,620 และน้ำหนัก 2 สลึงนะครับ อยู่ที่ 16,850 บาท ส่วนน้ำหนัก 1 บาทนะครับ อยู่ที่ 33,250 และน้ำหนัก 2 บาทนะครับ อยู่ที่ 66,500 บาทนะครับ ราคาทองจะถูกจะแพงแต่ละร้านต่างกัน 50 บาทถึง 100 บาทนะครับ นี่คือสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ